สวัสดีครับนิคมลุยสวนนะครับ มาเจอ
<chuckles>
คุณยายชาวสวนสดจากสวนขายเองนะครับนี่บ้านยังครับคุณยายครับ
เกิดจากสวน
บ้านห้วยค่ะ
บ้านหัว
บ้านห้วยตำบลบัวหงบ่ครับโอ้ราศีสไลด์นะครับนึกว่าอยู่บึง
จ้ะ
อืม
บูรนะครับมันรอยต่อเป็นเส้นทางระหว่าง
นี่แม่มันจวบกันนี่ล่ะนี่
โอ้เส้นทาง
จมพานี่ล่ะ
ระหว่าง
บักบัว
บึงบูร
มีบักบัวอีกบ่เพิ่นว่า
ฝั่งนี้ไปบ้าน
บ่บักอื้อไหม
ห้วยนะครับ
บักเอื้อ มันก็อยู่คนละสองหน่วย
เป็นสวนที่ชาวสวนขายเองนี่ครับผลิตผล
นี่ก็กำลัง เป็น
โอ้มีอย่างเนี่ยครับบักอื้อมีบ่
มีอยู่
อยากได้บักอื้อไหม
สวนพุ่น
บ่คนละสวนบ่
อยู่คนละสวนมันอยู่
โอ้นี่เพิ่นมารับซื้อของสวนเลยบ่ครับนี่
แม่นี่
โอ้นี่เป็นมะเขือเทศนะครับ
เดี๋ยวเถอะ
นี่เพื่อนบ้าน
อืมอันนี้เท่าไหร่คะนี่
เพาะ นี่ 10 บาทได้เยอะเลยนี่นะครับถ้าใครผ่านทางมาทางนี้นะครับ
อืมถุงละ10 บาท
หลังบ้านห้วยนะครับทางไปบึงบูร
อันนี้ก็ 10บ่คะ
จ้ะ
ศรีสะเกษ
มีแต่สิ
อ๋อถุงละ10หมดเลยแล้วบักอันนี้ขายยังไงนี่
ตรงละ 10นี่บวบ
จักให้10 บาท20 บาทก็บ่ว่า
บ่ เดี๋ยวขับไปเบิ่งสวนได้อครับเด้อ
เอาไปเลยค่ะ
รับไปขายบ่ครับนี่โอ้ครับผมเข้าตลาดเลยบ่
ครับ บ่เขาขายในหมู่บ้านนี่นะครับ
ขายในหมู่บ้านนี่นะครับมีพ่อค้ามารับซื้อถึงสวนเลย
บักพริกบักเขียผักแปลงมีทุกอย่าง
โอ้ครับมีทุกอย่างเลยนี่บ่เฉพาะสวนนี่บ่ครับเบิดเต็มรถนี่
บ่พระบ้านบัวหงนะครับ
โอ้มาเรื่อยๆเลยตัวนี้
ครับมาเก็บนี่ครับประจำนี่น้ำขากลับออกกับบ้าน
รับ ละโอ้รับซื้อมาเรื่อยๆครับผม โอ้ครับ
รัฐบาลบัวกับมานี่มาเอาดีกลับบ้าน
โอ้ครับผม
พูดหัวบนตาเก็บนี่นะครับหัวหน้าตาซ้ายหัวบนน้ำ
ครับเดี๋ยวผม ครับผมไปเบิ่งนะครับเฟื่องจองไว้แล้วนะครับตอนนี้กำลังจะเข้าไปในสวน
ครับ ครับ
เป็นตะมวนแต่เห็ดครอบครัวเกษตรตัวนี้ โอ้นี่หอมนะครับกำลังกู้
นี่ล่ะ
โอ้
แล้วก็มาซื้อของเกษตรนะคะ
ครับเรามาถึงที่นะครับนี่แวะเข้ามาอุดหนุนสวัสดีครับคุณตาครับ
สวัสดีค่ะ
อู้หอมสีงามครับเลยครับ นี่นะครับปลูกเองปลอดสาร
โอ้ยนี่
โอ้หัวใหญ่แห้ง
ใช่อยู่แหละหัวหอม
กล้วยพร้อม
ออกหนักว่า
ดูหอมศรีสะเกษนะครับ หัวเบ้อเร่อเลย
มืออื่นเป็นหัวออก
สีสวยมาก
เอาไข่หนูนั่นไง
เฟื่องเจอของสวนนะครับ
ตาหอม
ปลูกเบิดปี้เลยป่ะครับหรือจังไหนนี่ หรือเฉพาะฤดูนี่คุณตาครับ
กล้วยมันกำลัง
หน้านั่นของผมก็จะปลูกเอาพันธุ์คือกัน
เหลืองน่ะ
อ๋อ
โอ้ปลูกกับพันธุ์ถึงกันพันธุ์หอมอยู่ป่ะครับเพื่อนเนินพันธุ์ยังครับนี่
พัน จังเป็นพันหนังวูถ้าเขามาขายจังซี่ล่ะ
ผมก็บ่รู้กันรถเขามาแรงมากสิผมก็ซื้อ
โอ้มันงามมันงามเนาะ
ก็ซื้อ
ไปดูสวนกันนะครับมาคุณตา
เข้าไปหุ่น
โอ้ปลูกผสมผสานหลายอยู่ป่ะครับนี่ใส่น้ำยังโหดครับนี่
น้ำบาดาลน้ำจอง
โอ้แต่ก็โหดงามอยู่เนาะ
มีแต่จังซั่นล่ะจักสิว่าจังไดมันก็
ใส่ไฟฟ้า
จากปีเหรอครับคุณตาตอนนี้
ผมวันที่6 กุมภาพันธ์ 82 ปี
โอ้ย82 ปี
ครับ
โอ้ บ่อปลาก็มีจักไรครับนี่เฮ็ดเกษตรนี่ครับ
ตัวนี้มันสองไร่มั้ง
2 ไร่
ครับตัวพุ่นไร่หนึ่ง
โอ้ ที่เลี้ยวเห็นอยู่นั่นอีกบ่
ขามเปรี้ยวครับขามเปรี้ยว
แสดงว่าตั้งเบิด3 ไร่เนาะ
บอสจะแน่
ต้นนี้2 ไร่แล้วก็ฟังพุ่นอีก
ทางพุ่น
ไร่หนึ่ง
ไร่กว่าอีก
ไร่กัวโอ้ โอ้นี่ยังบักแตงเนาะครับนี่
นี่ใช่
บักแตง นะครับทำเกษตรแบบผสมผสาน หรือว่าพอเพียงนะครับ ก็โอ้รายได้ต่อปีก็สิหลายอยู่เนาะ
เพิ่งเฮ็ดครับ
โอ้เพิ่งเฮ็ดบ่นี่
ครับ
โอ้นี่มะเขือเทศนะครับ
เฮ็ดเยอะ
เราก็ขับรถผ่านมาเราก็มาเห็นนะครับ แล้วก็แวะ เลยไปแล้ว อ้อมกลับมา เพราะว่าเห็นวางขายข้างหน้าสวนนะครับ ก็เลยเข้ามา เยี่ยมชมนะครับ นี่ถั่วฝักยาว ตัวนี้ฟักทองนะคุณตาครับ นี่ฟักทอง
ฟักทอง
ปลูกสลับนะครับนี่วิธีการปลูกสลับหลากหลาย พนักงาน
มะเขือเทศ
โอ้พ่วมเห็ดตัวนี้
ครับมีลูกสาวมาเฮ็ด
โอ้นี่แผนกรถโอ้นี่มีบอนะบอยังครับนี่
นี่ บ่อปลาครับ
โอ้น่าสนใจนะครับ
เลี้ยงปลา เลี้ยงปลา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ป้ายังครับคุณตาครับนี่
ปลาดุกครับ
ปลาดุกค่ะ
โอ้ปลาดุก นี่นะครับปลาดุก จับขายแน่หรอครับนี่
ขายเลยหลายโลแล้วค่ะเลยประมาณสัก100
โอ้
กว่าโลละ
100 กว่าโลแล้วนะครับปลาพันธุ์ยังครับนี่
ปลาดุกกับเนื้อผสมพริกอุยนิดหน่อย
อ๋อรัสเซียผสมพริกอุยนะครับ ประมาณกิโลเท่าไหร่ตอนนี้
160
หาตัวนี้ขายแบบราคาชาวบ้านที่60 บาท
60 บาท
60 บาทราคาชาวบ้านนะครับคุณน้าบอกนะครับ โอ้มีแต่ปลาดุกเบิ้ลแล้วบอกครับบอลนี่
ค่ะปลาดุก รับปลาเข็งมาลงทางขวา
โอ้
อันนี้ปลาหน้าเอามา
มือนิดหน่อยค่ะ
อันนี้ปลานา อันนี้ปลาดุกนะครับมีบ่อ
ปลาเข็งหน้า
ตรงนี้2 ไร่กว่านะครับ
ค่ะ
คุณตาบอก แล้วก็มีปลูกกล้วยแซมมะเขือเทศตรงฝั่ง
มะเขือเทศ
ข้างนี้ยังคำนั่นข้างอันนี้ ข้างมะ
ไอ้บวบค่ะ
แตง อ๋อบวบ
บวบขายทุกมื้อ
โอ้เก็บขายทุกวันแล้วก็มีพ่อค้ามารับซื้อถึงที่นะครับ ที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้
ค่ะมีพ่อค้าขายหน้าสวนน้ำ
โอ้น้ำบาดาลจะบ่อครับพ่อจังพ่อ
อันนี้บ่อเดียวค่ะแต่ก็ฮอดได้
อันนี้บ่อหนึ่งญี่ปุ่นกับบ่อหนึ่ง
ในเต็มสวนอยู่
โอ้แต่ออกแห้งขนาดเลยดูครับนี่เกษตรผสมผสานนะครับ อยู่หน้าถนนเลยระหว่างบ้านห้วยกับบึงบูรนะครับนี่เส้นทางนี้
<laughs> ค่ะ ที่พิกัดอยู่ของบ้านห้วยค่ะ
อ๋อพิกัดอยู่บ้านห้วยเนาะ
บ้านห้วยตำบลบัวหงอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
โอ้ ครับผม
เขตติดต่อรอยต่อของบึงบูรค่ะ
เขตติดต่อ ถ้ามาเส้นนี้ก็แวะมาอุดหนุนได้มีทั้งปีเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งปีเลยสวนผัก
ก็เพิ่งเริ่มนี่แหละค่ะ
เริ่มปีนี้บ่
ค่ะเพราะว่าทุกเทื่อนี่เขาพอเราก็เฮ็ดแบบเล็กๆน้อยๆพอได้กินได้อยู่นะ
โอ้แต่ลูกสาวมาสานต่อ
กำลังมาเริ่มช่วงตกงาน้นี่แหละค่ะ
โอ โรงงานจากโควิดนี่บ่
จากโควิดนี่แหละ
มาจากกรุงเทพบ่ครับ
มาจากเชียงใหม่ค่ะ
โอ้มาจากเชียงใหม่นะครับทำงานประจำอยู่ที่เชียงใหม่
ค่ะ
แล้วก็กลับมาทำสวนเกษตรผสมผสาน
ทำเองผสมผสาน
ที่บ้านเกิดนะครับ เป็นยังไงครับเห็นรายได้แล้วเป็นยังไงคืออยู่นอก็
ก ถามว่าอยู่บ้านเนาะถ้าบ่นี่ก็ว่าพออยู่นะคะ
โอ้พออยู่
ค่ะ
ครับ ทำงานไปด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็มีนี่กำลังลงต้นไม้ผสมผสานก็เลยว่าเห็นของมันว่าง
โอ้ที่มันว่างเนาะ
ก็ปลูกต้นไม้ก่อน
โอ้
บ้านก็เลยว่าที่มันว่างนี่สิเฮ็ดจังไดน้อว่าซั่นดอก
ครับผมระบบนี่ใส่ว่างทอไว้เบิดระบบหรือว่าใส่สายยางหดเอาแบบนี้เลยครับ
ใส่ ตอนนี้ใส่สายยางอยู่ค่ะมันยังเข้ากำลังเริ่มต้น
โอ้ โอ้เรามีประสบการณ์บ่ในการเฮ็ดเกษตรนี่ครับ
จะ บ่
บ่หรือว่าคุณตาค่อยบอกจังซี่บ่
คุณตาอยู่ล่ะค่ะส่วนมากก็สิเบิ่ง YouTube ตลอดนี่แหละค่ะ
โอ้ครับผมอันนี้ก็เป็น
ค่ะเบิ่ง YouTube ทุกมื้ออยากเห็นน่ะนะว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดนี่นะ
โอ้ เออเพิ่นสำเร็จจังไดเพิ่นเฮ็ดจังไดเนาะอันนี้ก็ถือว่าเริ่มต้นซ้ำนี่ก็ถือว่าใส่สุดยอดแล้วครับเพราะว่า
แม่น เริ่มต้น อันนี้ เฉพาะบ่อปลานี่เราเพิ่งเริ่มเดือนสิงหาค่ะวันที่3สิงหาเฮา
สิงหากับบ่จักบ่ถึงปีเลยเนาะ
แม่น
5-6 เดือนเองนี่
ประมาณนะคะเพราะว่าปลาประมาณ4
5-6 เดือน
เดือนเนี่ยค่ะ
ขายไปแล้ว100 กว่ากิโลนะครับ
ค่ะ
เริ่มสิงหาก็ถือว่าบ่ธรรมดาแล้วครับ
ก็คิดว่าพออยู่บักเขือเทศนี่ก็ออกทุกมื้ออยู่ค่ะช่วงนี้
มีการ โอ้แสดงว่าได้เงินซุมื้อเนาะหมุนเวียนเนาะ
ได้หมุนเวียนอยู่
โอ้ได้เงินมีรายทุกวัน
มื้อนี้ก็ขายบักหมี่ขายบักนี่ก็ได้ทั้งกล้วยทั้งหยังนำนะ
ไม้ผล โอ้มีหอดไม้ผลไม้มีหอดผัก
ค่ะ
มีหอดกล้วยเนาะ
มีหอดกล้วย
หอมก็มีแล้วตอนนี้
ค่ะมีหอมมีนี่บักเขือนี่บ่พอขายบักเขือแค่นี้
โอ
<laughs> เบี้ยมันเกิดขึ้นเองแล้วก็เอามาแซมในบ่อนี่นะคะ
้ ครับผมเราทำหน้าอยู่เลยเนาะครับเนาะ
หน้าบันเฮาสิมีอีกจุดหนึ่งค่ะ
โอ้มี3 ทีตัวทีนี่เนาะ
ค่ะอันนี้คือเป็นสวนโดยเฉพาะที่ตอนนี้คือดินมันบ่ได้เลยล่ะค่ะ
เฮ็ดเอาสวนโดยเฉพาะเลย
ค่ะ
เราเฮาบำรุงดินบ่เวลาเฮามาเฮ็ด
อ๋อ นิดหน่อยค่ะเพราะว่า คือว่าบำรุงแล้วมันเฮาเพิ่งมาบำรุงตอนหลังเนี่ย
โอ้ครับผมเบ็ดเสร็จนี่ลงทุนหลายบ่ครับทั้งระบบน้ำทั้งระบบผาย่างทั้งระบบ
ระบบน้ำนี่
คิดเป็นเงินได้บ่คิดว่า
คิดเป็นเงินนี่ก็เป็นหมื่นล่ะ
โอ้ก็บ่หลายเนาะ
เพราะว่าถ้าแม่นเฉพาะบ่อซื่อๆนี่มันก็ตก3,000แล้วเนาะ
โอ
ให้เด็กให้น้องเพิ่นเอารถไถดันขึ้นเลย
้ ดันไปเลยโอ้ดันเลยบ่ครับนี่วิธีการเฮ็ดนี่โอ้
ดันขึ้นนี่ติล่ะดันขึ้นนี่จ้ะแล้วก็ทางนี้ก็เอาขึ้นทางนี้แล้วก็หมอก็เลยมากวดเขานี่อีกหน่อยนึง
คันเป็นล็อกเป็นล็อก โอ้ครับผม
ต้นลอกนี่เฮาแบกกระสอบใส่คนเดียว
โอ้
กระสอบทราย
สุดยอดนะครับ คือผมว่า
<laughs> เมื่อยแห้งกระสอบทราย คิดเบิ่ง11ช่องอะ ช่องละ8 เมตร
โอ้กอกแล้วก็มาแบกเป็นคันเป็นคันจังซี่โอ้
ค่ะค่ะแล้วก็มาลอง
เราเฮ็ดผู้เดียวนี่บ่ครับ
นี่แหละกับเขากับพอนี่แหละสองคนนี่แหละ
บ้าคือสุดยอดแท้คือมันเมื่อยบ่เฮ็ดเกษตรกับเฮ็ดงานประจำ
โอ้ยเมื่อยแห้ง
เก่งคัก <chuckles>
บ่แล้วคิดว่า
แต่ถ้าเฮ็ดงานตอนนั้นมันก็เมื่อยคือมันเมื่อยหลายอย่างเมื่อยตอนนั้นมันเมื่อยสมอง
อ
เราต้อืงสั่งงานลูกน้องเราต้องมีแบบ
ม
คือต้องวางแผนตลอดเวลา
ครับผมก็
วางแผนเป็นปีวางแผนเป็นวันเป็นวางแผนเป็นเดือนจังซี้นะคะ
ครับผม ก็โทษนะครับแต่ก่อนเฮ็ดงานหยังครับ
เป็นงานโรงแรม
โอ้คนละสายงานเลยกับการเกษตรคนละเรื่องเลย
คนละสายงาน
<chuckles>
คนละอย่าง
คนละอย่างเลยอันนั้นคืองานบริหารเนาะ
อือฮึ
งานบริหารงานบริการ
อันนี้คืองานหน้างานคือลุย
หน้างานเลย
อันนี้คือลุยแต่ก็มีความสุขมีความสุข
แต่มันก็มีความสุขตัวเนาะ มีความสุข
ค่ะ
นี่เฮ็ดเริ่มต้นจากใดมีเฮ็ดจังไดจังสิได้เฮ็ดปลูกได้งามแบบนี้
ก็ มีความฮักบ่ต้องถามว่ามีความฮักบ่
โอ
อืม
ถ้ามีความฮักอยากสิเห็นสีเขียวอยากสิเห็นแบบ
้
มีพออยู่พอกินมีอาหาร เริ่มต้นจากที่เราต้องกินก่อนเนาะ
อื
อืม
เนาะ
ม
เราเฮ็ดจั่งใดเราสิมีของกินจั่งซี้เรานี่เป็นคนชอบกินผัก
อืม อืม
ชอบกินผักชอบกินผลไม้
ดีจัง
อ๋อ
แต่อันนี้คือมันคือบอกได้เลยว่าเป็นของออร์แกนิก
ออร์แกนิก
สวนเรา
อ๋อนี่ออร์แกนิกเลยเหรอครับทำอินทรีย์
ค่ะ ค่ะ
โอ้ไม่ธรรมดานะครับ
คือเรื่องของเรื่องคือเราสิบ่ใส่นั่นเลยนะ
อื
ก็คือใส่ปุ๋ยคอก
ม 2 ไร่นะครับก็เห็นว่าเออปลูกหลากหลายขึ้นจากคนที่ ทำงานโรงแรม แล้วก็มาเริ่มหัดทำเกษตร
ทำงานโรงแรม ค่ะ
อันนี้ก็
ลุยมาก
พูดง่ายๆคือว่าปลูกเป็นแบบผสมผสานเลยนี่แซมไปเรื่อยแซมไปเรื่อย
ผสมผสานค่ะคืออยากเรากินหยังค่ะ
ถ้าพูดถึงการสวยงามแบบว่างแป้นนี่
คือ
ธรรมดาเนี่ย
ธรรมดาแรงแบบ
แบบบ้านๆ แต่ว่าเบื้องผลผลิตออกมานี่มันก็เราอยากกินอะไรเราก็เดินหยิบตรงนั้นหยิบตรงนั้นหยิบตรงนั้นได้เลย
บ่มีหยัง ค่ะ ค่ะถูกต้องค่ะถูกต้อง
มันคือว่ามันต้องเอามันต้องเห็นอย่างไรมันต้องไป่ทำเป็นผังอะไรมากมาย
บ ครับคือเราอยากกินหยังเราใส่เข้าไปนิดหน่อยแล้วก็เสร็จแล้วหลังจากพอกินเราก็อาจแบ่งเพื่อนบ้าน
เออ เออแล้วก็ขาย
จากเพื่อนบ้านแล้วก็มีขายเนี่ยเราก็ลองเอาวางหน้าสวนผลสุดท้ายเราก็ได้ขายของน่ะ
เออ เอาบอกตรงๆนะครับผมขับรถผ่านไปผมหันมันดูดไหมน่าสนใจมันว่าผัก
ค่ะ ถูกบ่
กลับรถมาเลย
แปลว่า
เห็นขี่รถชะลออยู่
เขียนป้ายธรรมดาเองป้ายไม่ได้ใหญ่โตอะไรป้ายก็แกบอกว่า
ค่ะ ไม่ คุณพ่อเพิ่งเขียนลงหมู่บ้าน
สดจากสวนแค่นั้นเอง
ว่า
สดจากสวน
สวนชาวสวนขายเองแค่
อืม
ใช่ๆ
นั้นเอง
ใช่
ๆถ้าคนที่เพิ่น เราเว้าตามซื่อเนาะอีกระดับหนึ่งเพิ่นก็อาจสิมองว่าเออผักอินทรีย์มันน่าสนใจ
อืม ครับ ครับครับน่าสนใจน่าสนใจครับมันมีความสุขกันเนาะ
นะคะเนาะ มันมีความสุขค่ะ
นะครับผมมันเข้ามา
ความสุข
ได้เอ้ยเหมือนเจ้าของกิจการเรามาซื้อกับเจ้าของกิจการเลยนะมัน
ค่ะค่ะ
ชุ่มใจดี
แม่นอยู่
เพราะว่าเขามาจั่งซี้เราเห็นจั่งซี้เนาะจั่งมะเขือเทศนี่เราตื่นขึ้นมาเราสามารถเก็บกินได้เลยจั่งซี้นะ
เออครับผม อืม เด็ว่าประสบการณ์ของแต่ละคนที่มาทำเกษตรนี่ไม่ใช่ว่าไม่มีทางเลือกแต่ว่าเรามีตัวเลือกแล้ว
ค่ะ ค่ะ เรามีตัวเลือกอา
เรามีดินเรามีที่ตรงนี้คือกำไรของเราของ
อืม
แต่คนในเมืองนี่คือสรรหาอยากสิได้แบบนี้
คนต่างจังหวัด ครับผมแต่ว่า
แต่คนต่างจังหวัดบ้านเราแท้ๆคือแบบคือต้องการสังคมในเมืองแต่ของเราสังคมในเมืองอยากออกมาอยู่
ครับผม แต่
บ้านแล้ว
ทีนี้เราวางขายได้เลยนะ
อืม
ค่ะ
ทีนี้เห็นพ่อค้าประจำก็มีอยู่แล้วหลักพ่อค้าประจำสองคนที่ผ่านไปผ่านมา
ค่ะ ผ่านไปผ่านมาใหม่ๆก็มีแต่ว่ามึงสิเฮ็ดได้บ่น้อ
เอ
สิเฮ็ดได้บ่น้อเขาว่า
<chuckles>
อ
อยู่ในห้องแอร์ตลอดชีวิตเราเฮ็ดงานตั้งแต่อายุ20ไอ้พ.ศ.
ครับผม
28อะ
เบิงผิวพรรณก็คือคนเชียงใหม่อยู่ตัวละ
โอ๊ยบัดเดี๋ยวนี้เบิ่งแน่เลยไปเฮ็ดนามาเดี๋ยวนี้เนี่ยผิวพรรณสู้ไม่ได้
เอ อบอกันยังมีความผ่องใสอยู่นะครับคือคนเหมือนคนเมืองมาอยู่บ้านต่างจังหวัดนะ
ฟังใจ คนเมือง บ้านต่างจังหวัด
ครับ
เวลาลงเฟซลงหยังโอ๊ยหมู่พวกก็อิจฉาอยู่
เออ
แต่เริ่มต้นจุดแรก
อืม
เห็นไหม
คือสวนบักขาม
เราทำแบบนี้ยังมีคนอิจฉาเลยยังมีคนอิจฉาเออ
มีแต่คนอิจฉาบัดเดี๋ยวนี้มีแต่คนอิจฉามีแต่เพื่อนอยากมา
อืม
คือจุดแรกก็คือจุดตัวนั้นแหละแต่เฒ่าพ่อเลาเฮ็ดก่อนก็คือสวนทุเรียน
อืม อืม
บานเสร็จแล้วเลาก็มาปลูกถั่วดิน แล้วเราก็เฮ็ดว่าเอ๊ะมันพื้นที่ตัวนี้สิเฮ็ดจั่งใดก็เลยความคิดของเราคืออยากลงต้นไม้ให้มันเป็นชิ้นส่วนเป็น
หลายอย่าง
เป็น
ชิ้นเป็นอันเนาะเพื่ออีกสัก2
อืมอืมอืม
ปีเราสิปลดเกษียณเราสิปลดเกษียณตัวเองความคิดว่า
อืม อ่าครับครับ
แต่ไม่ได้ทำงานราชการแต่คิดว่า ประมาณนี้อีกสัก2 ปีเราจะปลดเกษียณเองคนเดียวความคิดว่านะ
คือเราคิดว่าเราจะเลิกทำงานแล้วเราจะมาอยู่อย่างนี้ในความคิดเรามันก็เข้าล็อกเราแล้วที่ว่าเราติดสถานการณ์โควิดด้วย
ประมาณนั่นแหละค่ะ ประมาณนั่นแหละค่ะ ค่ะ
เราก็มาทำมันเข้าล็อกเราแหละ
เขาหลอกเนาะ
ครับผมมันเป็นจังหวะโอกาส
จังหวะและโอกาส
แล้วก็เราเลือกเองด้วยแต่ว่าเราอย่าว่าหาว่าชีวิตไม่มีทางเลือกเลยเราเลือกได้อยู่แต่ว่าเราจะเลือกหรือเปล่าสิ่งที่เราจะทำอยู่ตรงนี้
ค่ะ เลือกได้เยอะ ใช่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 
นี่เป็นอีกสวนหนึ่งที่เรามาเที่ยวชมนะครับนี่มะขามหวานนะครับเนาะนี่
ขามเปรี้ยวค่ะ
อ๋อมะขามเปรี้ยว
ขามเปรี้ยวยักษ์ลูกใหญ่ๆอ่ะนะมันจะแค่
โอ้ที่เอาไปขายนวลมันน่ะเนาะ
แม่ที่เขาขายจะไปแช่อิ่มอ่ะ
แช่อิ่ม
แช่อิ่มนี่ยักปีแล้วครับนี่ต้นนี่
แช่อิ่ม วันที่4 กุมภา
โอ้4 กุมภาป่ะ
วันครบ1 ปี
ใกล้จะปีหนึ่งละ
ใกล้จะปีหนึ่ง
โตขนาดนี้ซื้อพันธุ์มากป่ะครับนี่
สื่อพันธุ์มากค่ะ
โอ้
สื่อพันธุ์มากเขามาเสนอขายในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ
โอ้ อันนี้ก็
ยาห่าง
ระยะห่างเท่าไหร่ครับปลูกนี่ครับ
ระยะห่าง6 เมตร แต่เฮาว่ามันบ่ถึง5 เมตรเนี่ยอะ
โอ้ประมาณครับผม
<laughs> 1 2 3 4 5 5 5 6อะ
ครับจากต้นครับทั้งเบิดนี่
ทั้งหมด54 ต้น
54 ต้นโอ้ต้นละเท่าไหร่ครับซื้อพันธุ์กล้ามา
แพงอยู่150 บาท
150แม่ถือว่าการลงทุน
โอ้ต้นละ150
ที่ตรงนี้1 ไร่นะครับ ประมาณ 1 ไร่ครับ
ที่ตอนนี้ 1 ไร่1 ไร่
ทั้งที่ผ่านมาที่เรายืนอยู่ สวนแรกเมื่อกี้เนี่ย2 ไร่กว่าๆนะครับ
ใช่ใช่ 2 ไร่ครึ่ง
ตอนนี้ก็เป็น1 ไร่ รวมเสร็จเบ็ดเสร็จนะครับทำสวนคนเดียวก็คือ3 ไร่กว่าสุดยอดนะครับ
<laughs>
เก่งก็จริง
เก่งมากเลย
เนี่ยมุมไผ่ตูตอนนี้มันแก่แล้วจะได้ถ้ามัน
อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นไม้ผลระยะยาว
เป็นไม้ผลระยะยาว
แล้วก็ปลูกพืชพวกกะเพราแมงลัก
ใบแมงลัก
แล้วเอาไว้แซมตรงที่ช่องว่าง
ใบแซมใช่
แล้วก็วางระบบท่อด้วย อันนี้ก็บาดาลใช่ไหมกันครับ
ค่ะ ค่ะน้ำค่ะบาดาลบ่ออยู่
อันนี้ก็เป็นบาดาลนะครับบ่อหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ค่ะ บ่อหนึ่ง กว่าสิได้เงินกับมันนี่หลายมาก
ครับอ๋อมันตัดขายรายวันเลยเนาะ
ตัดขายรายวัน
ใบแมงลักนะครับ ตัดขายรายวัน
แมงลัก
บ่พ่อของต้องการของตลาดเลย
ตอนนี้บ่ ประมาณนั้น เพราะว่าช่วงได้จังหวะช่วงแมงลักแพงพอดีนะ
ครับผมก็เสาละหลายหลอยอยู่ที่เนาะ
ประมาณเอาบอกซื้อๆคือขายแบบบ้านๆเนาะเสาละ200
ครับ บ้านๆนี่ละแต่ขายกับเขาแต่ขายกับเขาซุมือ <laughs> แล้วพันธุ์มันเท่าได้พอเองบ่หรือว่าซื้อ
แบบบ้านๆเนี่ยค่ากับเขาได้ค่ากับเขาทุกมื้อ พอเอง
อ๋อพอเองหมด
บ่ได้ซื้อหยังจักอย่าง
แบบนี้บ่ค่ะ
โอ้ดีเนาะ
ค่ะ
จั่งซี้แม่นพันธุ์ได้เลยบ่
ค่ะในพันเลยเดี๋ยวนี้ไปหักได้เลยเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็เอา
อ๋อ
บ่
โอ้เป็นโอ
จะสีแหละมันก็วานละมันก็คืนนะคะ
้รูดจากดอกมันนี่แหละดอกที่แก่
ค่ะ บ้านถ้าแม่นนาฝนนี่พึบเนี่ยคืนเต็มนี่นะแล้วก็ชาวบ้านมาขอ
อ
ไปเฮ็ดพันธุ์
ืม
ขอเฮ็ดพันธุ์แม่นบ่
ขอเฮ็ดพันธุ์แล้วก็เจ้าไปปลูกขายนะก็ความสามารถของเขาเขาบ่ว่ากัน
ครับครับ ครับผม
จังหมู่บ้านนี่เพิ่นก็มาขอ
ครับ
4-5 คนมันหลายแห้ง้ไปเลย
โอ <laughs> ครับนี่ก็เกษตรก็แบ่งปันเนาะ
ค่ะแบ่งปันก่อน
โดยความคิดส่วนตัวผมชอบแบบนี้นะครับผสมผสาน
ผสมผสาน
ทำคนเดียวได้แบบนี้มันจะไม่หนักไปทุนเราก็ใช้ไม่เยอะมาก
ค่ะ ใช่
แล้วก็เราไม่ได้รดน้ำทุกวันใช่ไหมครับพี่
พี่ช่วงนี้พี่ให้มือเป็นมือ
อ๋อครับผม
คือแบบยังดูแลเพิ่นอยู่นะสงสารเพิ่น
ครับครับอ่ะยังไม่เข้าที่เข้าทางก็ถือว่าปีแรกค่อยๆปรับไปแต่ละตัวแต่ละ
ค่ะปีแรกค่อยๆปรับค่อยๆปรับ
ผลผลิตของเรา
ใช่ใช่
ค่อยๆดูค่อยๆปรับไปนะครับ
อันนี้ก็คือเป็นสวนสตาร์ทขั้นแรกที่บอกว่า
สตาร์ทแต่ว่าไม่ถึงปีขนาดนี้ก็ถือว่า
ค่ะ
มีความสุขอยู่
มีความสุขคือตั้งใจว่าสิเอาไว้ปลดเกษียณเจ้าของความคิดว่าถ้าเราปลดเกษียณมาเราก็
ครับ แต่
ถ้าภายใน2 ปีหรือว่า3 ปีผลผลิตมันออกเราก็อาจจะมีรายได้จากส่วนนี้เพื่อที่จะได้มาจุนเจือเราหลังปลดเกษียณความคิดว่า
อันนี้ก็เห็นแนวทางแล้วไอ้แบบรายวันก็มีแบบรายปีก็มีต่อไปก็จะพวกมะขามอะไรก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กี่ปีครับประมาณมะขามนี้
มะขามนี่ประมาณ4 ปี
4 ปีโอ้ยไม่นานไม่นานนะครับเราก็หมุนเวียนตัวปลีกย่อยไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่บางทีเพิ่น2 ปีกว่าก็ออกแล้วได้
แล้วแต่
แล้วแต่
ความสามารถของการบริหารให้มัน
ค่ะ ใช่
ดูแลเนาะดูแลแต่ว่าของพี่แรงเดียวก็เข้าใจ
ดูแล <chuckles>
ระหว่างที่ต้นมะขามยังไม่โตแล้วก็
ค่ะ แล้ว ใช่ใช่ช่
เราก็เอาช่องว่างตรงนี้แหละ
องว่าง ค่ะ แต่ตอนนี้ก็ยังมีความคิดว่าถ้ามีบักฮุงตอนนี้กำลังเพาะบักฮุงไว้
ถ้า ครับ
ว่าจะมาลองช่องว่างนี่นะ
ครับผม
มะเขือนี่ขายได้ตลอดขนาดว่าจักต้นนี่ได้
ครับ
เรื่องของเรื่องคือเขาตัดเสร็จแล้วก็คือว่าเพิ่นว่าเฮ็ดสาวนี่เนาะ
ครับ
เขาก็ลองเบิ่งว่ามันก็ขึ้นอีหลีแล้วก็เลยนี่นะ
ครับขอให้เป็นแรงบันดาลใจนะครับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครท้อถอยอยากมาทำเกษตรแล้วคิดยากคิดลำบากก็ดู
แรงบันดาลใจ ท้อได้ท้อได้แต่ห้ามถอย
ครับดูพี่มูลเป็นตัวอย่างนะครับ
<chuckles> ท้อได้แต่ถอยไม่ได้ตอนนี้
มันมีหลายศาสตร์หลายศิลป์เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวเหมือนทำกับข้าวนี่แหละศาสตร์ใครศาสตร์มันแต่ว่าหลักการก็หลักการเดียวกัน
แม่น ใช่ หลักการเดียวกัน
แต่ว่าเราจะ
ทำอะไรให้มันมีจุดมุ่งหมายเพื่อความสำเร็จตัวนั้นให้ได้นะ
ครับปรับให้มันถูกกับเรามากที่สุดทำแล้วให้มีความสุข
ถูกกับเรา ใช่
แล้วเราจะอินไปกับสิ่งที่เราทำ
ค่ะ
นะครับ
มาเยี่ยมดู
อ๋อนี่มาดูต้นทุเรียนวันนี้
ต้นทุเรียน
โอ้ทุเรียนภูเขาไฟนะครับนี่ปลูกได้ที่ราศีสไลด์นะครับ
<chuckles>
โอ้จักปีละครับนี่
5 ปีแล้วค่ะแต่ปีนี้นะปีที่ผ่านมามีอยู่3 ต้นเพิ่นออกดอกแล้วได
บ่
เริ่มออกดอกแล้วแต่มันบ่ติดเรื่องของเรื่องก็คือเฮาปล่อยเพิ่นก่อนเพิ่นบอกว่าให้ปล่อยไปเลย
อุ้ย จักต้นครับอยู่นี่ทุเรียน
ทุเรียนมีทั้งหมด11 ต้นปลูก 15 ต้น
11 ต้น
ตายไป4
ตายไป4โอ้ตายไป4
ค่ะ ตายไป4
โอ้ถือว่า ไม่ธรรมดานะครับในการดูแลทุเรียนเอาละครับ
ค่ะ อันนี้ก็ต้นมังคุด
อาจจะเป็นสวนทุเรียน ที่แรกๆของราศีสไลด์ก็ได้นะครับที่ปลูกเป็น
ต้นนี้บ่ค่อยงามปานใด
ครับ
มีต้นนี้เพิ่นสมบูรณ์ ต้นนี้สมบูรณ์แฮง
ผมว่ามันน่าจะรอดนะ ในความคิดผมนะครับเพราะว่าบางที่ที่บ้านผมเคยปลูกนะ
บ่
พวกน้องพวกอะไรผมปลูกปี2 ปียอดมันก็ตายนะแต่ว่าต้องดูอีกระยะยาวเอง
ตาย ใช่ใช่
ก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันมีลุ้นนะ
อ้อย
ตอนนี้ก็ส่วนนี้เป็นไม้ผลนะครับท่านผู้ชมจะบอกว่าเป็นไม้ผลเน้นไม้ผล
เลย ไม้ผล ไม้ผลล้วน
แต่สวนแรกที่เรามาเนี่ยคือจะเน้นผักแล้วก็เลี้ยงสัตว์
ลองกองใส่เข้าไปที่มันมาแซมกับต้นที่อันนั้นเพิ่นนะ
ที่15 ต้นตายไป4
ตายสี่
พูดคำเมืองอยู่เนาะแต่ก่อน
เว้าคำเมืองตลอดทุกมื้อก็เว้าคำเมืองโทรศัพท์คุยกันทุกมื้ออยู่กับคำเมืองนี่นะ
ครับ เพื่อนเราก็ยังตามมาอยู่ได้ปีหนึ่งปีกว่าๆก็ยังคิดถึงกันอยู่นะสังคมที่เราเคยอยู่
คิดถึงสังคมมันโลกโซเชียลมันถึงกันน่ะนะมันก็เลย
แต่ก็บอกท่านผู้ชมว่ามาอยู่แบบนี้ไม่ง่ายนะครับเพราะว่าคนที่เคยอยู่ในเมืองแล้วก็ทำงานอีกแบบนึง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเลยเรียกว่าปรับเปลี่ยนเลยแหละ ก็ถือว่าสู้เพราะว่ามันอยู่ที่ถ้าคนไม่ใจรักทำไม่ได้สวนเพราะว่ามันจะเวิ้งเวิ้งว่างๆบางทีอารมณ์เราเป็นไหนเพราะว่าเราเคยอยู่ในเมืองนะเจอคนหลากหลาย
ค่ะ แม่น ใช่ เจอแต่ผู้คนแล้วก็
พอเราก็มาอยู่กับต้นไม้ดูสิลองมาก็ถือว่าไม่ธรรมดา
ค่ะ ก็สิอยู่แต่กับ
ปรับสภาพปรับอารมณ์ได้นะครับ
อีก อันนี้ลองเอาเดี๋ยวเอานี่ไปกินน้ำได้แซ่บๆเดี๋ยวเอาสมผักไปกินน้ำแล้ว
คนที่ทำไม่ถึงปีได้ขนาดนี้ แล้วก็มองเห็นทางแล้วก็ทำได้จริง
เจ๋ง อืม
คือจังหวะและโอกาส
จังหวะและโอกาส
แล้วก็เราเลือกได้ว่าเราจะทำแบบนี้สุดท้ายก็มีตลาดจนได้
ใช่ใช่
อืม
ตลาดจากผู้สัญจรแล้วก็ตลาดจากพ่อค้ามารับซื้อ
ค่ะ
นี่ก็ถือว่าสุดยอด
ค่ะ
อ้าวถ้าฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ หากใครผ่านมาทางเส้นทางบ้านห้วยไปบึงบูร
ไปบึงบูร
ยังไม่มีชื่อสวนเนาะยังไม่ทำป้ายอะไร
ยังกำลังว่าจะตั้งชื่อว่าเป็นเรืองเกสรนะคะแต่ยังไม่ได้ขึ้นป้าย
ครับผมถ้าใคร
ก็เลยว่ายังไม่เป็นชิ้นเป็นอัน
อยากมาอุดหนุนก็ได้
ก็ได้
หรือว่าจะโทรมาถามก่อนว่ามีอะไรบ้างตอนนี้ก็ขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ
ได้
เบอร์โทร
081ค่ะ
081
88
88
44
44
77
77
0ค่ะ
0 นะครับโทรมาตามเบอร์นี้นะครับ
ค่ะ
เราจะได้กินผักสดๆ
ค่ะ
เพื่อสุขภาพฝากไว้ด้วยนะครับ ส่วนนี้ถ้าใครอยากเที่ยวชมหรือว่าอยากเรียนรู้ก็มาหาพี่
ค่ะ อยาก พี่มูนค่ะ
มูลนะครับ
ค่ะปัทมาพรแดงงาม
นะครับ ครับผมโทรมาเบอร์นี้แหละครับผม
โทรมาเบอร์นี้ค่ะ
ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณพี่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ